สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง วันนี้มาสร้างเพิงพักครับ บ่แม่นสร้างเฮียนเด้อพี่น้อง มาสร้างเพิงพัก มาทางอุดรนี่แหละพี่น้อง สร้างเพิงพักให้ตาหุ้ย นี่ครับยายเงิน มาแตะร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องนี่ มาสร้างอยู่อุดรนะครับ
อยู่ไหนเพิ่นก็จ้าง
เนี่ยอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นมาจ้าง
อาสากู้ภัย
อันนี้แม่นอาสา อาสาสมัครเลยครับพี่น้อง อาสาสมัครแจ็คกับอาสาสมัครเหม่ง
เฮ็ดงานบ่ได้เงินดอกมานะ อาสาสมัครอย่างเดียวกันนะ ผู้ใดต้องการเฮ็ดเฮียนบ่
บอกพี่น้อง
ใครต้องการเฮ็ดเฮียนบอกเด้อพี่น้อง อาสาสมัครฟรีพะนะ <laughs> เว้าเล่นเด้อล่ะพี่น้องฟรี
กับข้าว กับข้าวมื้อละฟรีค่าแรงอยู่
บ่แม่น ฟรีซุแนวยกเว้นค่าแรง
<laughs> ฟรีซุแนวยกเว้นค่าแรง ค่าแรงก็สิบ่ฟรีกันบ่ นี่พี่น้อง เสาหกต้น เพิ่งจะเฮ็ดขึ้นเมื่อวานนี่พี่น้อง ตั้งเสาขึ้นเมื่อวานแล้วก็มุงเมื่อวาน มื้อนี้ก็สิแม่นเทคานเนาะ เทคาน
เฮ็ดให้ผู้เฒ่า
กำลังเจาะคานอยู่ครับ เฮ็ดให้ผู้เฒ่าพอได้อยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดให้ตาหุ้ยกับยายเยินอยู่ นี่เพิ่นอยู่เถียงนา เฮ็ดงบประมาณ 40,000 นะพี่น้อง นี่ ประมาณ 40,000 เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ประมาณ 40,000 บ่รวมค่าแรงเด้พี่น้องนี่ ว่าค่าแรงเพิ่นบ่เอา ติดต่อได้เด้อพี่น้อง ค่าแรงเพิ่นบ่เอาอาสา
อย่าบอกเบอร์โทรได้ล่ะ
ขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
พี่น้อง ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง กันตอนเทพื้น ตอนต่อไปครับพี่น้อง เทคานก่อน
ผมจับเบิ่งแล้ว จับข้างล่างได้ พอไปจับข้างเทิงเด้อ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ผมเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย เป็นไดแก้ววะ เรียบร้อย ใส่วงกบเรียบร้อยครับ มื้ออื่นก่อครับพี่น้อง
คนก็เรียบร้อย
คนก็พอแห้ง <laughs> เทปูนแปดสอบ ว่าวันที่แรกว่าสิเทสี่สอบครับพี่น้อง มาแล้วใส่อีกพื้นที่
ยืดได้ด้วย หนักแท้ พากันเอาจักดินหยังเนี่ยเนาะ ถมเขาใส่ ถมเขาใส่เลย ว่าดิ
หน่อยๆ นี่พี่น้องนี่ 5 เมตร 3 50 คูณ 5 เฮ็ดเมื่อยแหละเลย
เครื่องไทยก็เหลือฟังหนึง
เป็นไดสั่งเอาน้ำเฟ้นไฟบ่
น้ำเป็นไฟ
ได้ก็ดี
ได้ก็ดี
บ่อ่อนก็มือขึ้นบ่เนาะ
นะมื้อนี้
สิบ่แล้วก็มือขึ้นบ่
ลองเบิ่งก่อน
เนี่ย เดี๋ยว จัดน้ำเฟ้นไฟครับ นี่น้อง
คือคำแท้
เดี๋ยวมื้ออื่นมาติดตามตอนก่อครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม
ลูกน้อง
ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ทันสวัสดีกันในเทียตะไทยคลิปมา
สวัสดีแล้วรอบนึง
ครับพี่น้องนี่ เมื่อวานนี่เทพื้นเนาะพี่น้องมื้อนี้กอเขากอ ก็จะแล้วแล้วครับพี่น้องจะเสร็จจะเรียบร้อยแล้วใกล้จะได้กลับร้อยเอ็ดแล้วครับ
บ่ทันอยากกลับอยู่
ฮะ
บ่ทันอยากกลับอยู่
สิไปไส
ไปยังคือบ่ทันอยากกลับ
สิไปไส
นะ
สิไปวาสนาบ่
เออคิดฮอดวาสนาอยู่ แต่เขาก็บ่ฮู้ได้ดอกว่า
นี่ครับพี่น้อง เป็นไดเฮาสร้าง
ครับ
เฮาจะได้เมียมื้อใดนี่
อีกบ่เกิน3โอ้ยผมว่าอีกอาทิตย์นึงแหละ
เออก็อยู่โดนตายมันเด้อ
เหลือไฟอีก
มานี่ก็คือพันเมียแล้วบัดนี้
อยู่โดนมาบ่สร้าง
อยู่โดนอยู่โดนโดนมา
ขายแห้งดีต้องอยู่โดน
ขาแห้งดีต้องอยู่โดนโดน
โอ้ เงินฟรีน่ะติโอ้แม่ขายแห้งฟรีน่ะติ
ขาแห้งฟรี
โอ้
อยู่โดนโดน
งานฟรีเงิน
บ่ได้ค่าแห้งจักบาทเด้พี่น้องนี่มานี่ เนี่ยกันว่าบ่ได้ค่าแห้งนี่เฮ็ดแห้ง
จิต
ก็แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิแม่นสาบครับพี่น้องโอ้มื้ออื่น มื้อนี้ก็แล้วมื้ออื่นก็สิแม่นสาบ
มื้อกลับบ้าน
ก็สิจังซั่นตัว
ดูใส่เอง
อ้าวมื้อนี้ก็แล้วใส่ประตูเรียบร้อยมื้ออื่นก็สาบ
ลงกบว่าได้ตั้ง
ไม่ตั้งบ่ยากดอกตั้งขึ้นใส่เลย
เท่เห็นไหม มันบ่เท่
เอาพี่น้องติดตามกันตอนต่อไปครับพี่น้อง ติดตามกันตอนฉาบเนาะพี่น้องเนาะ กับสีเฮ็ดมานี่อีก2เสาครับพี่น้อง ต่อไปนี่อีก2เสา ต่อออกไปข้างหลังนี่ครับ ติดตามกันตอนต่อไปครับพี่น้องมื้ออื่นเช้าฉาบ ครับผมเป็นอย่างมื้อนี้มื้อที่4ครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่4ของการสร้างบ้านครับ สร้างเถียงนาครับบ่แม่นสร้างบ้าน มื้อที่4ของการสร้างเถียงนาครับ ติด ฝาเชื้อราครับ ต้องติดไม้ฟ้าครับ ติดไม้ฟ้า แห้งนะ จะติดไม้ฝา เหล็กเชื่อมแล้วต่อแล้วครับ สร้างกำลังขึ้น มื้อนี้น่าจะแล้วเสร็จครับพี่น้อง
ติดบ่
มื้อนี้คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จ
เออ เอา ยิง
น่าจะแล้วเสร็จครับพี่น้องมื้อนี้ ในแม่บ้านมื้อแลงนี่แหละครับพี่น้อง อยากเมียวะสัง อยากเมียวะ
บ่
ว้าแม่นวะ
บ่
มันไปบ่ได้หรอก
บ่อยากเมียเนาะ
เนี่ย แม่ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อ
ติดใจสาวอุดรมา
<laughs> ติดใจสาวย่า
โอ้ ถ้ารุ่นนั้นนะ ไปบวชกันก่อนเด้อ
สร้างว่าบ่อยากเมียพะนะ ฟ้าก็มืดตึ๊บเลยพี่น้องทาง ฟ้าจะสิตกบ่ตกบ่รู้ แจ๋วพี่น้องแจ๋ว ปึ๊บ ปั๊บ เนี่ยล็อก
นี่ เอาข้างล่างให้เขาทับอันนี้ไปเลย สาม
ครับพี่น้อง ใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวแล้วเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง
3 เซน
ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ฉาบปูนครับ มื้อนี้ฉาบฝาเดียวครับ ฉาบฝาเดียวครับ เพราะว่าเวลามันมีหน่อยครับพี่น้อง ก็เฮ็ดเอาซ้ำนี้ไปซ้ำนี้สักวันครับพี่น้อง มางวดหน้าคราวหน้าก็สิจั่งสิมาต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ขูดก็อย่าขูดหลายปูนน่ะ
คือว่าสมบูรณ์แบบไป 90% ครับพี่น้อง แต่เหลือแค่ฉาบฝาสองฝาครับ งานนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ ไม่สี่ห้ามื้อ ช่างมีแต่ผู้จังๆ ครับ ช่างบ่เซากินข้าวจักเทื่อ ข้าวยาเนี่ยบ่ผู้สั่งอะไร
ข้าวยาหยังเนาะบัดนี้ มีข้าวยาหยัง
ข้าวยาหยังก็บ่รู้หรอกว่างั้น เริ่มงาน 6 โมงเช้าครับ แต่ว่าแล้วได้ 2 ทุ่มก็มีห้างห้าละมื้อ
อยู่บ้านเนี่ยจะเล่นฝนตก
ว่านฝนตกบ่ได้เฮ็ดงานเบิดมื้อเลยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานเบิดมื้อเลยว่านฝนตก
โอ้ คนปูน เมื่อวานฝนตก คนปูนตากแดดวะนี่ นั่นน่ะ
ชดเชยครับ ชดเชย หน้าพี่ว่าได้พอแดด
โอ้เฮ็ดแบบมืออาชีพเลยเนาะ
เมื่ออาชีพเนาะ ปวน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  แขนมาแล้วครับพี่น้องปูน
เมื่อเทียมได้เห็ดปูแขน
แล้ว
อ่ะพอก่อน
มาพี่น้อง ไปติดตามกันตอนต่อไปครับ
ตอนแล้ว
โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับ ครับพี่น้อง งานเสร็จไปแล้วเรียบร้อยเสร็จไปด้วยดีครับพี่น้อง ฉาบเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้งาม นี่ครับ ฉาบเรียบร้อยครับผนังฉาบสุดยอดครับ เสร็จแล้วครับมาเนี่ย ติดต่อสร้างหน่อยนะครับพี่น้อง ราคาเป็นกันเองครับ
3 คูณ 100
ครับสำหรับ คลิปนี้งานนี้ ผมก็จะได้ลากลับบ้านพี่น้อง อันนี้สร้างมาตลอดเอ็ดเด้ครับพี่น้องนี่มาเฮ็ดงานอยู่อุดร ยายว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนบัดนะ ยายว่า
เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนให้อยู่ขอบใจหลายๆได้บ้านหลังงามแล้ว
บ้านหลังงามแล้ว นี่ครับ บ้านหลังนี้งบสรุปแล้วก็ประมาณ50,000ครับพี่น้อง ทั้งหมดประมาณ50,000แต่คัน ค่าสร้างอีกก็สิ ค่าสร้างอีกประมาณ หมื่นนี่นะครับ ก็สิเหลือก็สิประมาณ60,000กว่าครับ65,000เนาะ ทางนี้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ผมสันคนหากินก็ขอลาพี่น้องไปซะก่อนนะพี่น้อง คลิปต่อไปหลังต่อไปพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ